สวัสดีค่ะ พบกับ CHIM Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว Keychron Q one Pro นะคะ แค่กล่องก็เห็นแล้วว่าแบบมันมีความสวยเห็นไหมดูตรงไฟดูกล่องสีแบบวุบวับวุบวับอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมี Keycap Set ของ Keychron ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นสวิตช์ของ Gateron Oil King นะคะ Unbox ให้ดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง หนักมากเลยนะกล่องเนี้ย แบบแพ็กเกจเขาแบบดีมาก นี่นะคะ กล่องฝาอ่าก็จะมีเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะเป็นคู่มือวิธีการแบบต่อบลูทูธการต่อ มีแบบคู่มือต่างๆ การ connect กับแบบตัวคอม มีไฟให้เล่น มีแบบการันตี มีอะไรหลายๆอย่างอยู่ตามนี้นะ อ่ะ ต่อมานะคะ เป็นแผ่นโฟมรองไว้ แพ็กเกจแบบดูดีมาก แล้วก็นี่นะคะ ก็เป็นคำแนะนำของเขานะคะ ว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะคะ อ่ะ ส่วนนี้เป็นคู่มือนะคะ มาดูอุปกรณ์เสริมก่อนก็ได้ เอาไว้ใช้ mod คีย์บอร์ดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสายไว้เสียบกับตัวคอม แพ็กเกจก็เป็นสายสีขาวสวยงามนะคะ ตีนตุ๊กแกนะคะ น่ารัก แล้วก็มีเขียนว่า Keychron ตรงนี้นะคะ เป็นตัว keycap ของเขานะคะสำหรับใครที่ใช้ Windows นะคะร่วงออกจากถุง เป็นตัวหนีบนะคะ ตัวหนีบ keycap เวลาที่เรานำ keycap ออกมาจากแท่นนะคะ แท่นคีย์บอร์ด ตัวหลักของเรา นี่ ออกห่อมาอย่างสวยงามค่ะ หนักหนักว้าถ้าเราทำร่วงเนี่ย เจ้าของเขาน่าจะว่านะคะ นี่อ่ะให้ดูใกล้ๆ ซูมดูแต่ละอัน เดี๋ยวจะให้ดูด้านบน ตรงนี้ว่ามีปุ่มอะไรบ้าง เอ่อ อันนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์บลูทูธ เวลาต่อบลูทูธนะคะ มีช่องเสียบ อันนี้น่าจะเสียบไว้กับตัวสาย สายนี้นะคะ เป็นเลือกว่าจะเป็นเราจะใช้เชื่อมกับ Mac หรือว่า Windows นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเปิดปิดบลูทูธนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูไฟกันก่อนนะคะ กดเลื่อนค่ะ รอสักแป๊บหนึ่งอ่าไฟมาแล้ว แต่ทีเนี้ยมันไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ เรามาอัดตอนกลางวันนะคะ ขอบังก่อนให้เห็นไฟ เห็นไหมคะ คือถ้าถ่ายกลางคืนอ่ะจะเห็นว่ามันสวยนะ มันก็ไฟจะแบบเล่นสีค่ะ ไล่สีไปนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะลองดึง keycap ออกมานะคะ ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ที่เขาให้มาด้วยนะคะ ตัว H แล้วกันค่ะ ชึบ นี่สวิตช์ของเขาอ่ะ เป็นสีแดง เราปิดไฟก่อน ขอปิดไฟก่อน อ่ะ จะได้เห็นชัดๆ คือสวิตช์ของรุ่นนี้นะคะ จะให้เป็นสีแดงมาสำหรับ keycap นะคะ ของ Keychron เนี่ย เราสั่งมาเป็นสีนี้นะคะ นี่ เปิดให้ดูก่อน เป็นสีขาว มีตัวอักษรภาษาไทยด้วยนะ กับภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีสีเทาทางด้านนี้ นี่ปุ่ม Hello Hello สีแดงค่ะ น่ารักมาก ต้องเสียงสูงด้วย อ่า ไม่ใช่แค่มีแค่นี้นะ มีอีกอันนึงด้วย นี่ค่ะ เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะคะ keycap ของ Keychron ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในตัวคีย์บอร์ดของ Q วัน Pro นี่นะคะ เป็นสวิตช์นะคะ ที่เราสั่งมานะคะ เป็นของ Gateron Oil King นะคะ อ่ะ ลองเปิดให้ดูสักตัวก็ได้ค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ เป็นตัวสวิตช์สีดำนะ นี่ นี่เขาจะเขียนว่า Gateron นะคะ ก็วิธีการแกะก็เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปถัดไปเนาะ ทำไว้ให้ สำหรับใครที่อยากจะลูปนะคะ ลูปสวิตช์ นี่ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสวิตช์แล้วก็ keycap นะคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ เป็นสวิตช์ของ Keychron นะคะ เป็นสีแดงนะ สวยแบบ สวยมาก แต่สุดท้ายเราจะเปลี่ยนนะคะ นี่ค่ะ เราได้ถอดสวิตช์ออกมาแล้วนะคะ แต่เราเหลือไว้หนึ่งตัวมุมนี้นะ มาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่จะเห็นว่าข้างในนะคะ เขาจะมีเลขลำดับของสวิตช์นะคะ นี่ตัวตัวที่สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็คือจะเห็นว่ามีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด สวิตช์นะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเห็นนะเป็นชื่อยี่ห้อ Keychron ค่ะ แล้วก็มีปุ่มรีเซ็ตอยู่ข้างในด้วยค่ะ ส่วนตัวตัวนี้นะคะ จะมีความ flexible ค่ะ ทำให้ที่เวลาเรากดอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ อ่ะ ไม่แข็งกระด้าง อ่ะ ทีนี้นะคะ เราจะมาใส่สวิตช์นะคะ จากสวิตช์เดิมที่เป็นสีแดงของ Keychron เนี่ย เป็นของ Gateron Oil King นะคะ และเปลี่ยน Keycap นะคะ จากรุ่น เค เอส เอ เป็น OEM เพราะว่าเราชอบที่ว่ามันอะ Keycap มันขนาดไซส์ความกว้างอะมันมันเล็กกว่า มันจะแบบอ่ะเปรียบเทียบให้ดูก็ได้ค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นรุ่น เค เอส เอ อันนี้ OEM นะคะ อันนี้ เค เอส เอ ที่มากับพร้อม พร้อม Q วัน Pro นะ อ่ะ ดูมุมนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ มันจะมีตัวที่เราจะเปลี่ยนจะเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งมันจะถนัดมือเรามากกว่านะคะ ก็เลยจะเปลี่ยนค่ะ ใส่สวิตช์เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก Gateron Oil King นี่นะคะ เปิดไฟให้ดูด้วย เดี๋ยวเรามาลอง test สวิตช์กันก่อนนะคะว่ามันใช้ได้ไหม ก็เข้าเว็บไซต์มันจะมีเว็บไซต์เฉพาะนะคะ เห็นไหมคะว่า ถ้าปุ่มที่ใช้ได้มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวเนาะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ keycap นะคะ แต่เราอยากเช็คให้มันมั่นใจก่อนว่ามันใช้ได้ทุกปุ่มไหม space bar นี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้ อันนี้สวิตช์นี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะ เป็นของ Keychron นอกนั้นเราเปลี่ยนเป็นของ Gateron Oil King แล้วนะคะ สวยงาม ตัวนี้เป็นสวิตช์ของ Keychron Q วัน Pro ที่เราไม่ได้เปลี่ยน ส่วนนอกนั้นนะคะ เราเปลี่ยนเป็นสวิตช์ของ Gateron Oil King นะคะ เสียง Gateron Oil King คือแบบละมุนมาก อ่ะ นอกนั้นนะคะ เดี๋ยวฟังโดยรวมนะ ที่เป็น Gateron Oil King เป็นไงคะ ทุกคนเสียงเพราะมากเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรยังไงก็ถามในคอมเมนต์ได้นะคะ ให้ดูอีกรอบนะคะ ที่เราทำการเปลี่ยน keycap นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสวิตช์แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ lube ยังไม่ได้แบบทำ mod คีย์บอร์ดอะไรเงี้ย ยังไม่ได้ทำอะไรใดๆทั้งสิ้น เสียงมันก็พอแล้วนะ ไว้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะทำนะคะ แต่คงไม่ใช่กับเซตเนี้ยค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเสียงมันแบบโอเคอยู่แล้วอะคงไปทำของคีย์บอร์ดอันอื่น หวังว่าคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe CHIM Channel ด้วยนะคะ